ใบกำกับภาษี ขายสดในแอปพลิเคชัน Nexto กดขีดสามขีดด้านบนซ้ายมือ เลือกใบกำกับภาษีขายสด กดบวกเพื่อเพิ่มรายการ เลือกวันที่ เลือกแวตรวมในหน่วยเงินเป็นบาท บวกบริษัทคู่ค้า เพิ่มรายการสินค้า ใส่จำนวนสินค้า กดย้อนกลับ ชำระเป็นเงินสด หกร้อย บาท ตรวจสอบความถูกต้อง หากถูกต้องแล้วให้กดเครื่องหมายถูกด้านบนขวามือ ใบกำกับภาษีขายสดเรียบร้อยแล้วค่ะ